งามอย่างกุลสตรีไทย ใครว่าตกเทรนด์กิจกรรมดีๆค่ะที่ทำให้คนไทยและหญิงไทยได้เห็นว่าคุณค่าของคำว่ากุลสตรีไทยอยู่ตรงไหน ติดตามกับ Mango ที วี ได้กับกิจกรรมวันนี้ค่ะ
หนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชม
วัฒนธรรมไทยมีเอกลักษณ์ที่คงความเป็นคนไทย แสดงถึงความเจริญงอกงาม ความมีระเบียบของชาติ และศีลธรรมอันดีของคนไทย ซึ่งวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่ค่อยๆเลือนหายไปนั่นก็คือ ความเป็นกุลสตรีไทยค่ะ
งามตาดังเทพธิดาองค์หนึ่ง
กุลสตรีไทยที่เพียบพร้อมต้องมีคุณสมบัติครบทั้งแปดประการ คือ ต้องมีความเรียบร้อย มีกิริยามารยาทที่งดงาม มีการพูดจาที่ไพเราะอ่อนหวาน มีความสง่างาม มีการแต่งกายที่มิดชิดและสวยงาม มีฝีมือในการปรุงอาหาร รวมทั้งการดูแลบ้านเรือน ที่เรียกว่าเป็นแม่ศรีเรือน มีความเป็นระเบียบ และมีความรักนวลสงวนตัว คือไม่ปล่อยตัวให้ชายชม ไม่ว่าจะเป็นทางใดๆ จนกว่าจะถึงวัยอันควร คือได้เข้าพิธีแต่งงานแล้วเท่านั้น และต้องมีความจริงใจ มีเมตตา รักครอบครัว เมื่อแต่งงานแล้วไม่ทิ้งพ่อแม่ หมั่นไปเยี่ยมเยียนบ่อยๆ และต้องเอาใจใส่ครอบครัวอีกด้วย
หรือว่าชาติก่อน
เซเลบริตี้รุ่นใหญ่อย่างวรวรรณา จิลานนท์ได้คิดคุณสมบัติกุลสตรีไทยยุคใหม่ ปรับมาให้เข้ากับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันนี้ ด้วย ห้าสอและ สามปอแทน คือ เริ่มจากกุลสตรียุคใหม่ต้องมีสมอง สวยอย่างฉลาด ต้องมีสติ รู้ว่าตัวกำลังทำอะไร ต้องมีสังคม เข้าสังคมเป็นและถูกต้อง ต้องสวยสง่า ต้องมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด สัญชาตญาณความเป็นผู้นำ ส่วนอีกสามปอนั้นคือเป้าหมาย กุลสตรีไทยยุคใหม่ต้องมีเป้าหมายของชีวิต ปรับปรุงตัวเอง และเปลี่ยนแปลง ซึ่งทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นจากการเปิดใจ และวิเคราะห์ตัวเองเสียก่อนด้วย ถึงจะสามารถเป็นกุลสตรีไทยยุคใหม่ได้แบบเต็มตัวค่ะ
ช่างสัมมางามสิน
แล้วบรรดาเซเลบสุดสวยล่ะคะ เขาจะมองว่ากุลสตรีไทยควรเป็นอย่างไร และยุคเทคโนโลยีย่อโลกแบบนี้ เราจะสามารถคงความเป็นกุลสตรีไทยได้อย่างไร ในนิวมีเดียอย่าง Facebook หรือ Twitter ไปฟังกันค่ะ
คะหลักของกุลสตรีไทยเนี่ยนะคะ คือพี่ว่าเป็น basic ก็คือกายวาจาใจนะคะกายวาจาใจนี่มัน flexible ตลอดไม่ว่าจะยุคไหน และพี่ก็คิดว่ามันเป็นการปรับได้ทุกๆอย่าง แล้วก็มันก็จะต้องเป็นการปรับที่ที่เข้ากับทุกๆคนในสังคม เข้ากับครอบครัวเข้ากับสถานการณ์เข้ากับอะไรมันมันได้หมดจริงๆแล้ว basic เนี่ยมันอยู่ที่สามอย่างจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนสมัยไหนนะคะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การโพสต์ของเรานะมันอยู่ที่การโพสต์อยู่ที่การคำพูดในการในการคือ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 เข้าที่ศึกษาเนี่ยก็จะอยู่ที่การแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าก็อยู่ในตรรกะของเราอยู่แล้วอะว่าตรรกะของเรามันต้องถูกต้อง
เป็นกุลสตรีไทยในฉบับของเมย์นะคะ ตัวเมย์เองอาจจะภายนอกอาจจะมองเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ แต่ในด้านความคิดความอ่านเราก็ยังเป็นกุลสตรีไทยอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บางครั้งเราอาจจะแต่งตัวหวือหวาอะไรไปบ้าง ก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้องไปงานสังคม แล้วก็การแต่งกายทุกครั้งเราก็จะแต่งกายให้ถูกต้องตามกาลเทศะค่ะ อย่างพี่เมย์นี่ประสบด้วยตัวเองเลยนะคะ พี่เมย์เล่นทั้ง MySpace ทั้ง Facebook MySpace นี่ก็มีเพื่อน เพื่อนจะส่วนมากจะไม่เป็นคนไทย เพราะว่าพี่เมย์เจอเพื่อนๆคนไทยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเจอแล้วเราคุยแล้วเราไม่ต้องกลับบ้านไปเพื่อจะไปแชทอีก เพราะฉะนั้นก็คือคุยกับเพื่อนต่างชาติประมาณ สองถึงสามพัน คน อันนี้เป็นโอกาสอันดีมากๆที่เราจะเผยแพร่วัฒนธรรมไทย และก็ความเป็นกุลสตรีไทย
คือสิ่งแรกต้องมีสมองสตรีไทยต้องมีสมอง สมองนี่ไม่ใช่มีแบบกะโหลกกะลานะคุณนะที่ประเภทแบบหมวกกันน็อกอะประเภทตั้งไหนมันก็อยู่ตรงนั้นฉะนั้นมันต้องเป็นสมองที่สามารถคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและสามารถบัญญัติไอ้สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้นะต้องรู้จักการใช้สมองให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเคยเปิดเข้าไปดูหลายครั้งบอก ผู้หญิงคนนี้นี่ฉันบอกได้เลยนะคะเพราะตอนนี้เรียนเล่น Facebook นะคะก็จะเห็นบอกว่าเด็กคนนี้น่ากลัวนะ สวย ดูหวานดูพูดจาเรียบร้อยแต่เวลาที่เธอเขียนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเรารู้เลยบอกน่ากลัวเด็กผู้หญิงคนนี้น่ากลัวแต่ต้องมีอะไรบางอย่าง ในสมองเธอซึ่งไม่เหมือนชาวบ้าน นี่คือให้ระมัดระวังการใช้ภาษาของคุณในการสื่อออกไปในทางโลกอินเทอร์เน็ตมันจะทำให้คนรับรู้จิตใต้สำนึกจริงๆของตัวคุณเอง
ถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่สาวๆ อย่างเราก็ยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับโลกอินเทอร์เน็ต และคงความเป็นกุลสตรีได้อยู่ เพียงแต่ต้องระวังคำที่โพสต์บนพื้นที่สาธารณะนี้ให้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวค่ะที่ Mango ที วี นำมาฝากคุณผู้ชม กับการผสมกลมกลืนค่ะ ในแบบฉบับของผู้หญิงไทย กุลสตรีไทยในโลกยุคใหม่ โลกยุคปัจจุบันค่ะ
ความคิดจิตใจ
กฤษณภัทรอินถ่ายภาพดวงใจสุธายารักษ์ Mango ทีวีรายงาน
ของเธอ แต่งเติมความอ่อนหวานให้โลกนี้